สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda Civic EK ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ ลงเครื่อง Dimension หนึ่งพันเจ็ดร้อย มานะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เป็นเกียร์ออโต้ รถสตาร์ทติดขับได้ครับ แต่เครื่องเดินไม่สะดวก เพราะรถจอดนานหน่อย คงน่าจะเหมาะกับท่านที่สามารถซ่อมแซมบำรุงรถได้นะครับคันนี้ แอร์เย็นใช้งานได้ ล้อแม็กขอบ สิบห้า หม้อน้ำอลูมิเนียม ภาษีหมดปี หกหก เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ดูรถได้ที่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปกับเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว